ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย พาเที่ยวนะ ตอนนี้ผมจะพาชมบรรยากาศ บรรยากาศคริสต์มาสครับ การจัดงานคริสต์มาสที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ดูเขาตกแต่งไฟเป็นต้นคริสต์มาสนะ สวยดีครับ อ่าดู ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ด้านหน้าของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ซึ่งจุดนี้เขาจะเป็นที่จัดงานเคาท์ดาวน์ ปีใหม่ด้วยครับแล้วก็เป็นที่จัด ตั้งต้นคริสต์มาสครับผมเพราะจุดนี้จะเป็น แลนด์มาร์คและจุดที่สวยที่สุด เขาว่าประมาณนั้นผมก็เลยจะมาดูได้ผ่านแล้ว นะครับบรรยากาศการตกแต่งต้นคริสต์มาส ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะ ไม่ไม่ ไม่ค่อย ได้เข้ามานะฮะ อันนี้ก็เป็นแยกราชประสงค์นะครับ ถนนราชดำริ ทางโน้นก็ไปประตูน้ำอ่ะ ก็จะให้ชมต้นคริสต์มาสที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ที่เขาตกแต่งไว้ให้ดูครับสวยงามขนาดไหน ผมนึกถึง ที่คนที่เขาไปถ่ายวัดสวยๆอ่ะผมก็พยายามดูคลิปเขา <laughs> เอาผมจะลองยิงช้าๆเหมือนเขาให้ดูครับ นะ นี่คือต้นคริสต์มาสนะ อ่าไม่นิ่งไม่เนียน อ่าเขาบอกว่ามันสวยฮะ สวยงามบ่อ มาด้านหน้า ที่เขาตั้งต้นคริสต์มาส ก็เป็นประมาณนี้ ก็ตกแต่ง เขาก็ตกแต่งต้นไฟแข่งกันนะฮะฝั่งตรงข้ามก็มีครับ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูช้าๆนะครับว่าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นยังไง เซ็นทรัลเวิลด์กับ การประดับประดาต้นคริสต์มาส ทางนั้นก็เป็นบูธขายของครับ ก็ประดับประดาด้วยไฟ แต่ผมก็คงจะไม่เดินไปครับ จุดที่เห็นไกลๆตรงนั้นจะเป็นจุดเคาน์ดาวน์ปีใหม่ ตรงนี้คนก็จะเต็มไปหมดนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะ แล้วแต่ภาพจินตนาการคนจะคิดไป นะฮะ ตรงนี้ผมจะไม่หยุดผมจะเดินเข้าใส่นะว่า ก็สวยสำหรับมุมเช็คอินถ่ายรูปนะครับ คนก็มาถ่ายรูปเยอะพอสมควร จะเดินเข้าใส่ ก็เป็นยังไง คนก็มาถ่ายรูปเยอะนะครับ ทางนั้นก็เป็นสะพานลอยสี่แยกราชประสงค์ก็ติดป้าย Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ครับ แล้วทางนี้ก็ เนี่ยครับ เท่าที่เห็นเหมือนที่เห็น ก็ดูครับ เดี๋ยวก็จะไปยิงภาพจับภาพตัวเอง สูงกว่าต้นคริสต์มาสแล้วครับตอนนี้ ก็ดูบรรยากาศ อ่า นี่คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ กับสยามพารากอนก็คนละที่กัน แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันมีวัดปทุมวนารามกั้นนะ